Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ วี เอฟ เอฟ นะครับได้ตอบประเด็นร้อนทาบอากิระนิชิโนะอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทย สื่อเวียดนามนะครับอย่างเดียนเวียด รายงานมาว่า วี เอฟ เอฟ ตอบถึงประเด็นทาบอากิระนิชิโนะอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนาม โดยรายงานจากสื่อเวียดนามระบุว่าทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามปฏิเสธข่าวที่อากิระนิชิโนะยื่นใบสมัครคุมทีมชาติเวียดนามนะครับ โดยสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ ปฏิเสธข่าวที่ระบุว่าอากิระนิชิโนะอดีตผู้จัดการทีมชาติไทยได้ยื่นใบสมัครเข้ามาเพื่อขอคุมทีมชาติเวียดนาม โดยเลขาธิการสมาคมฟุตบอลเวียดนามยืนยันว่านิชิโนะไม่ได้ยื่นใบสมัครเข้ามาเลยและทางสมาคมก็ยังไม่ได้ติดต่อกับกุนซือชาวญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้ วี เอฟ เอฟ กำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมประวัติข้อมูลของผู้ที่สนใจเข้ามาทำหน้าที่เป็นกุนซือทีมชาติเวียดนามคนใหม่ และจะทำการคัดเลือกตามลำดับเพื่อความเหมาะสมต่อไปนะครับ โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่านิชิโนะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ วี เอฟ เอฟ ให้ความสนใจแต่ทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยปัจจุบันทีมชาติเวียดนามยังคง ไม่มีกุนซือคุมทัพนะครับหลังจากที่ปลด พ่อมดขาวเฟลิปโทสเย่ออกจากทีม หลังจากที่มีผลงานที่ไม่ดีนะครับพาทีมชาติเวียดนามตกต่ำณตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ตัวกุนซือคนใหม่กำลังหาอยู่นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนล่าสุดนะครับเจอแข้งใหม่ลูกครึ่งไทยลีกสูงสุด สแกนดิเนเวียประเดิมทีมชุดใหญ่สี่แมตช์ไปแล้วนะครับ ทีมชาติไทยของเราเตรียมเล็งแข้งลูกครึ่งไทยเสริมแกร่งอีกรายนะครับ โดยเจอแข้งใหม่เป็นแข้งลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับบนลีกสูงสุดของสแกนดิเนเวีย ที่มีนามว่าอเล็กซานเดอร์ ชัดชัยทองละเอียด ในวัย สิบแปด ปีนะครับท่านผู้ชมโดยเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คขวา ของสโมสร วาสเตโรส เอส เค ในศึกสวีเดนลีกออสเวียนสคานหรือลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับ โดยอเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียดเพิ่งเดบิวต์กับเกมแรกภายในทีมชุดใหญ่เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับด้วยวัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นแต่ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วสี่เกมซึ่งอเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียดเกิดและเติบโตที่ประเทศสวีเดนแต่มีเชื้อสายไทยจากฝั่งคุณแม่ที่เป็นชาวกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็หน่วยก้านดีนะครับสูงยาวเข่าดีเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ก็เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับวัยสิบแปดปีเท่านั้นเองก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่พอดูจากชื่อนะฮะชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียดนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจออีกแล้วนะครับเจอแข้งใหม่ลูกครึ่งไทยเด็กสร้างว่าที่ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจอรายที่สองอีกแล้วนะครับเพิ่มเติมงานนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยต้องจับตานะฮะ เจอแข้งลูกครึ่งไทยคนใหม่บนเกาะอังกฤษโดยสื่อถึงห้าสัญชาติเลยนะฮะมีทั้งยิบรอยลิต้าไทยอังกฤษยูเครนไอร์แลนด์เป็นลูกครึ่งห้าสัญชาติปัจจุบันเล่นให้กับทีมชาติยิบรอยลิต้านะครับใน ยู สิบหก ปี โดยมีนามว่าเลดอนทูเล่ เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร โดยเขาเป็นเด็กสร้างของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะฮะที่กำลังจะเลื่อนชั้นสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกสูงสุดของอังกฤษในฤดูกาลหน้าและเขาก็เป็นกำลังสำคัญให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู สิบหก ปี โดยสำหรับเลดอนเทเลอร์นะครับมีสิทธิ์เข้ามาเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยได้ในอนาคตนะครับ โดยเจ้าตัวเป็นลูกครึ่งถึงห้า ประเทศเลยนะฮะ ยิบรอยลิปต้าไทยอังกฤษยูเครนไอร์แลนด์นะครับ ส่วน ที่จะเลือกเล่นได้นะน่าจะเป็นแค่สองประเทศนะครับ ยิบรอยลิต้าและก็ไทยนะครับมีโอกาสที่จะติดนะครับเพราะ อังกฤษยูเครนไอร์แลนด์นะครับมีโอกาสติดทีมชาตินี้ยากมากนะครับ ต้องเป็นระดับ โลกจริงๆนะถึงจะมีโอกาสติดทีมนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่น่าจับตามองนะครับ ตอนนี้อายุน้อยนะครับเป็นลูก ลูกครึ่งนะครับ อายุ ประมาณสิบหกกว่าปีเองนะครับแล้วก็สูงถึงเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเลยนะครับต้องมาลุ้นกันว่า จะว่าอย่างไรแต่ดูแล้วค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวอาจจะเลือกติดทีมชาติ ยิบรอยิต้านะครับท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อฝรั่งเศสตีข่าวนะครับความรู้สึกเซอร์ไพรส์เอราวัณการแย่เลือกทีมชาติไทย สื่อฝรั่งเศสรู้สึกเสียดายนะครับ เสียดายก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือความภาคภูมิใจ สื่อภูมิภาคของเมืองลียงลงข่าวใหญ่ทำแฟนบอลฝรั่งเศสหลายคนรู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อ เอราวัณการแย่นักเตะที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมโอลิมปิกลียงชุดยูสิบเก้าปีตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยฉะนั้นทำเอาแฟนบอลลียงถึงกับ วิจารณ์สมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสที่เลือกเอราวัณติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดยูสิบเก้าปีที่ไปคัดยูโร นั่นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสต้องเสียทรัพยากรฝีเท้าดีให้กับทีมชาติไทยนะครับ ออกมาเสียดายนะครับว่าทำไมไม่เลือกติดทีมชาติฝรั่งเศส ชุดยูสิบเก้านะครับพอไม่ติดเนี่ยเขาก็ไปเลยไปเลือกติดทีมชาติไทย ชุดยูยี่สิบสามปีเลยนะครับ เขารู้สึกเซอร์ไพรส์และเสียดายนะครับเอราวัณกะลิแย่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฟอร์มกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยสวยสุดในย่านอาเซียน สนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกของกัมพูชาอวดโฉมหลังติดตั้งเก้าอี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ขออวดหน่อย เก้าอี้สวยสุดในย่านอาเซียน กัมพูชาอวดโฉมใหม่นะฮะสนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกพนมเปญกัมพูชาและมีการติดตั้งเก้าอี้ ที่นั่งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเตรียมใช้จัดการแข่งขันรายการใหญ่ระดับประเทศและนานาชาติ ซึ่งสนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาได้การติดตั้งเก้าอี้ที่นั่งตามมาตรฐานฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามนะฮะไปดูภาพกันเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ สนามกีฬาแห่งชาติของกัมพูชานะครับอยู่ในใจกลางเมืองเลยนะครับสวยงามนะครับแต่ดูแล้วก็ยังคง สู้สนามราชมังคลากีฬาสถานของเราไม่ได้นะครับที่มีหลังคาอันนี้ปล่อยโล่งเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่สี่เมษายนนะครับ ร้อนจริงๆนะฮะ รู้เร็วรู้ไวนะครับเกาะติดสถานการณ์ฟุตบอลไทยและข่าวสารฟุตบอลไทยได้ที่ช่องนี้นะครับ MJ Sport แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ